แฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักณช่วงโอกาสนี้พบกับพระเอก วิชาญวิทยาคุณครับ พร้อมด้วยนางเอกน้องหมวยสาธิตา สองศิลปินคุณภาพในด้านวิธีการแสดงครับพระเอกตลอดกาลวิชาวิทยาคุณครับ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเฮ็ดงานบอกขานบ่นายตักข้าวตักน้ำปั่นได้ น้ำปั่นได้รวมแรงกันรายมาพร้อมใจก็สิหา ปาคนปารวมแรงกันรายและพร้อมใจก็สิหา ปาคนปา แม่คุณคนงามสามเชยเจ้างามระหงสองมือเจ้าขีบกระดง งามเป็นวง ชดชอยปัดเอ่ยปัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันปัด ทักทายมาโบกผิวพัดระอองเริ่มปัดปิวไป ปัดเอ่ยปัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันปัด ทักทายมาโบกปิวพัดระอองเริ่มปัดปิวไป ยามสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งและแต่งตัวงามรำมารอน้องตามสัญญา
บ้านเหนือเขาเล่นลำวงแสมงสนุกเฮฮา หนุ่มๆเขาผัดหน้าขาวสาวๆยักคิ้วหลิวตา เสียงดนตรีมันคือดังก้อง
เสียงดนตรีละมันขึ้นดังก้องทิ้งน้องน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 ้องตีแตรมาแร่แรนต้อยตีต่อยละมาแร่แรนแต่ ปะติระแมนทนทนทนปะติระแมนทนทนเสียงกองโยนเย้าใจ เหตุไฉนละอายจึงบ่มาเอาเหตุไฉนละอายจึงบ่มา
ปากโปงปาก
ปากโปกปาก อย่าหยดแสงฟ้าแดงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งและแต่งตัวนางรำมารอน้องตามสัญญา
บ้านเหนือเขาเล่นลำวงแสมงสนุกเฮฮา หนุ่มๆมาเข้าผัดหน้าขาวสาวๆยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง
ดนตรีละมันขึ้นดังกองทิ้งน้องน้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 องทิ้งแปรมาแร่เรนร้อยทิ้งลอยละมาแร่เรนแต่ ปาติระแมนทนทนปาติระแมนทนทนเสียงกองโยดยาวใจ เหตุไฉนอายจึงบอกมาเหตุไฉนละอายจึงบอกมาเสียง กองโยน ยาว ใจ เหตุไฉน อายจึง บ่มา
รับรางวัลก่อนจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ยืนเหงาคนเดียวอีกแล้ว พี่วิชาญไม่เผื่อหนูบ้างเลยเหรอ
เขาออนไลน์แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวไว้งานหน้า เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวค่อยขอมาเพื่อเนาะ ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณมากๆนะครับชมในท้องเรื่องก่อนนะฮะจะได้ไม่ช้า ฟังไว้ ช่อทิพย์ พี่หยิบยืนขอ ความสดชื่นหน่อยได้ไหม
ทำเป็นพูดไป
ขอเพียงให้พี่มีแรงใจ รับรอง จะไม่นายเลยนาง
มามีแฟน รุ่นพ่อ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวไม่เล่นเลย ทำไมอ่ะคนเรามีแฟนรุ่นนี้มั่งไม่ได้เหรอ
ฟังให้จบสิ
ไม่เป็นไรอายุไม่สำคัญ
หนูมา มีแฟนรุ่นพ่อ แต่พี่เขาหล่อ ยิ่งนัก แล้วใครที่ไหน จะไม่ รัก พี่ถูกใจนัก หนักหนา
เรามาเรียนอยู่ที่สำนัก เรียนวิชา และก็รักรวมกัน
ครบหลักสูตร
ความรัก ของพี่มีหมายมั่น มาเราไป ด้วยกัน ดีฝ่า ไปที่สำนัก กันเถิดคนดี ไม่ให้มัน เสียนี้เวลา เราไปด้วยกัน
ไปจ้า
ป่านนี้แม่ครูคงรอแล้วเนาะ
จากนี้พบบาทการแสดงของ ดาวยั่ว น้องส้มท่านแรกครับ แล้วติดตามด้วยคุณเสาวรสแสงประทีป แล้วติดตามด้วยคุณเบญจรัตน์วิทยาคุณครับ สามศิลปินด้านวิธีการแสดง
ออกมารับใช้ หญิงชายได้ชม ฝากชื่อน้องส้มซึมซับ ช่วยดันให้ดี มีระดับ เปิดใจต้อนรับ สักเสี้ยว มีมารยาทชาติผู้หญิง นั้นมัน เป็นสิ่ง ยิ่งใหญ่ เรือนสามน้ำสี่อยู่ที่ นิสัย สมเป็นหญิงไทย เด็ดเดี่ยว
เราหลงรักเขา เข้าคันหัวใจน้องมันเสมอ ต้องกอดหมอนนอนละเมอ นึกว่าเป็นเธอ ลายเที่ยว กลัวรักสะดุดก็สุดจะเดา พอหลงรักเขา ข้างเดียว
สวยทุกวันเลยนะ
แน่นอนสิจ๊ะพี่
พี่สองคนก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะจ๊ะ แน่ ก็เป็นเรื่องปกติไหมผู้หญิงสองคนก็แต่งตัว
ใช่
สวยๆแบบนี้แสดงว่ามีความรัก
พี่เดาถูกแล้วแหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ช่วงนี้ฉันช็อตขอรับรางวัลก่อน
ว่ายังไงทุกวันนี้นะโตเป็นสาวขึ้นทุกวัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าพีด้วยนะคะ
แต่ก็โชคดีนะที่พ่อกับแม่นะมีเธอคอยดูแลเอาใจใส่การบ้านการเรือนจำไว้นะถ้าพวกพี่สองคนไม่อยู่
ขอบคุณคุณป้าที่น่ารักด้วยนะคะ
มีครอบครัวออกไปก่อนอย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่ล่ะดูแลแทนพี่ด้วย
ฉันน่ะไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่หรอกจ้ะ
พี่ เธอฟังพี่ก่อนตอนนี้พี่มีความรักและความรักครั้งนี้พี่เชื่อว่าจะต้องไปได้สวยแน่ๆเลยผู้ชายคนนั้นนะทั้งหล่อน่ารักคือเหมาะสมกับพี่ที่สุดเลย
แหม หมั่นไส้มาก
แต่พี่ระวังนะจ๊ะระวังพี่เจ็บน้ำตาเช็ดหัวเข่ากลับมานะจ๊ะ
อ้าวนี่
อ้าวตายแล้ว
แกเป็นน้องฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมถึงมาพูดแบบนี้แทนที่จะเข้าข้างพี่ทำไมมาพูดกับพี่แบบนี้เนี่ย
ก็ฉันรักพี่นะจ๊ะฉันถึงได้เตือนพี่
เอาอย่างนี้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ต้องรักหรอกอย่างเงี้ย
มีอะไรก็ไปทำ
ได้จ้ะงั้นฉันกลับไปทำกับข้าวนะจ๊ะ
รีบไป
ไปเลยไป
คอยท่าเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมากิน
อยู่ก็พูดไม่เข้าหู พี่ก็เหมือนกัน
นี่ก็ไม่เข้าหน้าเข้าตาเลย มีความรักใช่ไหม
ใช่นะสิ
ฉันรู้เลย แกต้องมีความรักเหมือนกับฉันแต่ฉันคิดไว้แล้วว่าผู้ชายคนนั้นต้องไม่ใช่คนเดียวกัน
ฉันเนี่ยก็ไม่ยอมหรอกจ้ะถึงจะเป็นคนเดียวกันคนนั้นก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี
ได้ จะไปหา
จะไปหา
พี่ว้าย
พี่ราช
ฉันร้องก่อนน่ะ
พี่อยากร้องมากใช่ไหมได้ถ้าพี่อยากร้องพี่ร้องไปเลยถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนก็แล้วกัน
อะไรเราเดี๋ยวไม่ทันไปด้วย
แฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักณช่วงการนี้เป็นต้นไปครับพบกับเป้ผู้นำทีมงานการแสดง น้องสันเทพบำรุงวงศธรครับรับบทบาทเป็นราชัน
ฮิฮิ เริ่มแล้วจ้ะแม่จ๋า ฮิฮิฮิ
น้องนางคนดีรักกับพี่อย่าไปรักใคร
จ๋าจ้า
พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร น้องนางของพี่วันนี้ได้มาพบหน้าควันเอ่ยควันตาพบหน้าอย่าทำรวนเร พี่คนรักจริงรักจังไม่ใช่รักเร่ คบกับท่านวาชื่น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องซันเลยครับ
ทุกค่ำทุกคืนไม่เคยจำเจ
รักพี่อย่าไปรัก พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร
รักสันสักหน่อยถึงน้อยค่อยรักก็ได้ รักไปคบไป ตามวัยขวัญใจลิเก ที่คนรักจริงรักจังไม่ใช่รักเร่ คบกับสันหวานชื่นทุกค่ำทุกคืนไม่เคย เกเร
อย่าไปรักใคร ที่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร
น้องนางของพี่วันนี้ได้มาพบหน้า ควันเอ่ยควันตาพบหน้าอย่าทำรวนเร พี่คนรักจริงรักจังไม่ใช่รักเร่ คบกับสันหวานชื่นทุกค่ำทุกคืนไม่เคย จะละลำเจ
ที่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร
รักสันสักหน่อยถึงน้อยค่อยรักก็ได้ รักไปขอไป สามวัยขวัญใจลิเก สันคนรักจริงรักจังไม่ใช่รักเร่ คบกับสันหวานชื่นทุกค่ำทุกคืนไม่เคย เกเร
รักพี่อย่าไปรักใคร ที่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใคร
อ่ะรักพร้อมกันหน่อย รักสันสักหน่อย
จ๋าจ้า
ถึงน้อยค่อยรักก็ได้ รักไปขอไปตามวัยควันใจลิเก พี่คนรักจริงนะรักจังไม่ใช่รักเร่ รักกะสันหวานชื่นทุกค่ำทุกคืนไม่เคยเกเรไม่เกเร
รักพี่อย่าไปรักใคร ที่คนจริงใจ
จ๋าจ้า
รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคย
รั
ชับชับ
พบแล้วกับพระเอกน้องซันไมค์ทองคำครับ
เฮ้ย ก่อนจะร้องก่อนจะรำน้องซันรับรางวัลจากคุณแม่
จ๋า
รับรางวัลจากคุณพี่ด้านหน้าเวทีด้วย
ก่อนแล้ว
สดชื่นมาก
รับรางวัลด้วย
เช็คเช็ค
รับรางวัลก่อนคุณแม่ผมช่วยครับโอ้ยอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ชื่นใจเหลือเกินวันนี้เป็นไงแฟนคลับมากันเยอะ
ขอบคุณครับ ได้ไหมคุณแม่
มากันหมดแล้วนะเหลืออย่างเดียวไม่มา
ได้เลยครับ
ของมึงล่ะใครไม่มาวะ
ฝนเนี่ย
ปากไม่ดีจะให้มาทำไมเรา
ขอบคุณมากนะครับ อย่าหาว่าล่าช้านะครับ
น่าโมโห
ช่วงนี้เป็นช่วงทำมาหากินของที่เกเลยครับท่าน
เล่นคณะสองเล่นก็อาจจะดึกไปนิดนึง
อย่าลืมนะครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านก็สวัสดีด้วยนะครับฝากแชร์กันต่อๆเลยนะครับ
ยังจะมา ครับผม ของรางวุ่งรางวัลกันให้ยุ่งไปหมดเสียเวลาเล่นลิเกสู้ฉันก็ไม่ได้
สู้กูก็ไม่ได้
ให้คนดูโอนเข้าบัญชีหมด
ขอบคุณพี่ๆทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ
สู้กูไม่ได้กว่าจะได้ต้องผ่อนไอ้บังอีก
โถน่าสงสาร
รับรางวัลด้วย
พี่ ถ้าอยากจะได้แบบนี้มั่งอ่ะผ่อนวันละเท่าไหร่อ่ะ
120
อยากได้บ้าง
มองให้ ชัดๆสารวัตรเดชา จำได้ไหมนะ พี่น้อง
สันเป็นตำรวจ
ในเรื่องพยัคฆ์ยี่เกน้องซันแสดงเป็นสารวัตรเดชา
สันเป็นตำรวจ
ทุกวันนี้นะครับทุกคนบอกติดตามพอเจอปุ๊บ หมวดบ้าง
อ๋อ
ผู้กองบ้างจริงๆผมสารวัตรครับ
ตกล งนี่เราเป็นตำรวจหรือเปล่า
อะไรนะ
เป็นตำรวจหรือเปล่า
เป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจบ้าอะไรในเรื่องพยัคฆ์ยี่เกแสดงเป็นสารวัตรเดชา
เหรอ
ส่วนชีวิตจริงกว่าจะมาถึงหน้าเวทีการแสดงเราได้
ยังไง
โดนหมู่เรียกตรงปากทางนู้นน่ะ ย้อนสอนผิดนะสิ
งามไส้
โดนปรับไป300
มองให้ชัดๆสารวัตรเดชา จำได้ ไม่นา พี่น้อง ไอเรื่องคาเรน ผมไม่เป็นรอง ยังขาดคู่ดองเกี่ยวแขน ส่งเสียงน้องสัน น้ำสื่อ ผมขอฝากชื่อรับใช้ ท่านอย่าเพิ่งเพ ลิเกของไทยยายสูญหายห่วงแหน โปรดรักน้องสัน นานนาน FC ส่งใจ ให้ฟรี เลยแฟน
รักน้องสารเชียร์น้องสารปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
น่าชื่นใจ
เป็นไงเป็นไง
รักน้องสันเชียร์น้องสัน
ครับผม
ทำไม
ข้ามไปดูพงศักดิ์สวนสิงห์ได้
เอ๊ะ
เฮ้ ดูเราก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูรุ่นคุณพ่อ
นะ อ๋อ
อ่าฮะ
ใช่ครับวันนี้คุณพ่อพงศักดิ์มาร่วมเล่นด้วยเราเองก็เป็นน้องใหม่จากน้องซันไมดองคำนะครับก็เป็น
ใช่ ครับผม
ถือว่ารุ่นลูกเลยได้ดีใจมากได้มีโอกาส
เออ
เล่นคู่คุณพ่อด้วยจริงๆว่าถ้าเลิกไวเนี่ยจะไปดูด้วย
เหรอ
คุณพ่อนี่เปรียบเสมือนครูเลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่จะบ้าเหรอ
ทำไมครับ
จะไปดูเขาทำไมเราก็เล่นของเรานี่แหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราเลิกเร็ว
ก็จะไปดูทำไมเล่า
อุ๊ยทำไมคุณอาต้องตกใจด้วย
ลิเกแก่ๆ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
นี่ ว่าเขาลิเกแก่กบมึงไม่แก่เลยเนาะ นี่
ไอ้ปากเสีย
ถ้าตัดคอปากเสียนได้กูนึกว่าพ่อแก่เลยนะเนี่ย
นี่ เป็นลิเกด้วยกันมึงมาพูดกูอย่างนี้
นี่กบจะบอกอะไรให้
ทำไม
ห้องน้ำที่นี่โอ้ยเป็นไง สะอาดสะอ้านมีไฟเทคข้างในด้วย
อ้าว ถูกโอ้โห
มีไฟเทคเพราะว่า ห้องน้ำผู้ชายมีลูกอมแจก
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยกูเข้าไปกูไม่เห็นเลย
กูไปเยี่ยวมาแล้วมีลูกอมแจก
มึงไปห้องไหนวะ
นี่ห้องนี้มีลูกอมแจก
ฮอนหรือ
เกินหมดกูก็ไม่รู้จะทำไงเอาเม็ดไหนดีก็ไม่รู้
นี่เดี๋ยวก่อน
อมไป2 เม็ดชื่นใจ
ถูไอ้บันไลไส้
อะไรอ่ะ
ลูกอมบ้านมึงสิ
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้าไอ้ที่ดับกลิ่นเขาเม็ดขาวๆใช่ไหม ถูไอ้บันไลเข้าใจว่าเป็นแฮกฮอกไอ้แฮกอะสิมึง
ไม่ใช่ลูกอมเหรอ
ไม่ใช่ฮอน
ไม่ใช่
ไอ้งามไส้ถึงได้เสียงแห้งเหลือเกิน แล้วพูดถึงห้องน้ำนี้เป็นไง ไม่อยากจะพูดเลย
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
มาคืนนะดิ
อ๋อเมื่อคืนมึงก็มา
มาดู
อ๋อ
โอ้โห ลองคิดดู ลิเกเขาก็เลิกหมดแล้วเที่ยงคืนกว่า
เออ
กูก็เข้าห้องน้ำเลย
อืม
เออ
เข้าห้องน้ำกำลังนั่งปลดทุกข์เพลินๆเสียงสตาร์ทเครื่องดังปับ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 
อ้าว
มึงลองคิดดูกูว่าเอ๊ะ อ๋อสงสัย แอร์คงไม่เย็นหรือยังไงน้ำปั่นไม่เข้า
อ่า
เออ
สักพักเริ่มรถเริ่มโอนเอ็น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 กูก็นั่งเอ๊ะยังไงวะ
อ้าวทำไมวะ
เสียงเงียบโอนเอ็นโอนเอ็นไปเรื่อยเดี๋ยวตีโค้งมั่งเดี๋ยวตีนู่นมั่งมึงเชื่อไหมกบ
ทำไม
โน่นไปโผล่โน่นเจดีย์นะเกงโน่น
ไอ้บันไล
กูเคาะห้องน้ำแทบพังไม่มีใครช่วยกูเลย
เขาหมดเวลาบริการเขาก็กลับเขาสิ
จะไม่รู้เหรอ
รถของราชการเขา
ที่หลังตรวจดูคนขี้หรือเปล่า
โอ้นั่นแหละสิไม่มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจก่อน
ไม่ได้เป็นที่เขาหรอก
เป็นที่ใคร
เป็นที่เราโง่
<laughs>
ผมราชันครับ
ผมเอง
พี่กุนเชียง
ถูกต้อง
พร้อมเลยกับพี่
เสี่ยงชุน
เชียงชุนชื่อนี้ถ้าบอกเจอพ่อบอกให้เปลี่ยนด้วยนะเรียกยากพี่ทั้งสองคนชีวิตของเราเกิดมาเนี่ยฉันแปลกนะ
ทำไมแล้ว แปลกอะไร
เป็นลูกของพ่อหลวงชาติทำงานในวังหลวงแต่ทุกวันนี้ ฉันต้องมาอยู่กับพี่ครูแช่มช้อย
เฮ้ย
ทำไมฉันไม่ได้เป็นทหารบ้าง
ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนมันก็ต้องสำคัญก่อนจะเป็นทหาร
ฉันอยากไปเป็นทหารบ้าง
อย่าไปคิดอะไรมากนะเอาวิชาความรู้จากเขาแล้ว
ราชันจ๋า
แต่ฉันก็เก่งแล้วพี่
เฮ้ยเสียงใครวะ
เอ้ย
ช้อยมาจ้า
พี่กุเชียง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่คล้อยมา
ฮะ
คนละเรื่อง
ไอ้งามไส้
แล้วเขาเรียก
พี่กุเชียง
อะไร
สิ่งพี่ครูแช่มช้อยชัดๆเลยเอางี้นะพี่ออกไปแล้วพี่บอกว่าฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันไม่เข้าห้องน้ำฉันมีธุระส่วนตัวทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาเข้ามา
เหรอ ทำไมอ่ะ ได้
ไปพี่ด่วนเลยนะ
มึงออกไปดู
แป๊บนึง
หาทางออกข้างหลังด้วยฉันจะหนี
หน้ามึงไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ฉันจ๋า
ไม่ได้หรอก
ไม่มีอะไรหรอก
ช้อยมาจ้าช้อยมา
ไม่อยากอยู่อะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไปไหนเนี่ย
หรือว่าจะเสียงเบาไปนะ
ไม่ใช่เวลาฝึกฝีมือมาทำไมวะ
เรียกดังๆดีกว่า ราชั
ก็ใช่
ช้อย
น
ช้อย
ฉันช้อยมาจ้า
ช้อย
เอ๊ะ หรือว่าจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอีกรอบดีกว่า ราชัน
ช้อย
ราชันจ๋า
ช้อย
ได้ยินเอาเปล่าช้อยมาแล้วจ้า
อีช้อย อุ้ยแต่งตัวเป็นไง
อ้าว นี่ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ย รู้ป่ะมีคนแอบรัก รักมานานนมรักเอวกลมตั้งแต่หัวนมแต่ยังไม่โผล่
โอ๊ย
แอบรักคนดีตอนนี้เธอ
เดี๋ยวก่อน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 หยุดก่อน
อะไรอ่ะ
ตั้งนานมันก็ไม่ขำทำไมจะต้องมาขำตอนนี้ด้วยร้องอะไรอะเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ ชอบมันสิแต่งตัวเป็นไง
ทำไมจ๊ะพี่
แต่งตัวเป็นกะหรี่หนีเที่ยวเลยนะมึงเนี่ย
วัด พูดจา
มานี่โอ้มาหาใครเหรอ
อ้าวตายแล้วถามมาได้ฉันมาทุกวี่ทุกวันก็ต้องมาหาราชันนะสิฉันคงไม่ลองมาหาคนสภาพอย่างเธอหรอกมั้ง
โอ้ใช้คำว่าสภาพ
ก็ต้องใช้คำนี้แล้วจ้ะ
นี่ กินพระเอกนะมันติดคอแฟนคลับเขาเยอะมึงลองกินโจ๊กเลยลื่นนะปลื้ด
ไม่ชอบกินโจ๊ก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ชอบกินไข่
<laughs> นี่ มึงไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้
ก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะ
กูจะด่าเขาก็ไลฟ์สดเขาต้องไปตัดอีก นี่หาใคร
มีอะไรจ๊ะ ฉันมาหาพี่ราชัน
ไอ้ชันมันบอกว่ามันไม่อยู่
แล้วไปไหน
นั่งอยู่ข้างในเลย นั่งประคองตัง
ฉันถามอีกทีว่าฉันมาหาพี่ราชันอยู่หรือเปล่า
สงสัยแม่แม่กลัวฝนตกติดตังใส่ซองพระเทปใส่ด้วย
หนูก็อยากกลัวฝนตกเหมือนกันนะ
<laughs> มันบอกว่ามันไม่อยู่
ฉันมาหาพี่ราชันแล้วไปไหน
นั่งอยู่ข้างในด้วย มึงฟังดีๆที่ฟังดีๆ
นี่ฉันถามแกไม่รู้เรื่องหรือแกพูดไม่รู้เรื่องกันแน่เนี่ยเอาอีกครั้งหนึ่งนะฉันมาหาพี่ราชันอยู่หรือเปล่า
มันให้มาบอกว่ามันไม่อยู่
ว่าแล้วไปไหน
อยู่ข้างในด้วย
อ้าตายแล้วคุยแบบนี้ก็เสียเส้นเอสเมสแต่สิจ้าคุยต่อไม่ได้แล้วจ้าคุยไม่รู้เรื่องเลย
เชื่อได้เลยว่าพี่กุนเชียงนะช่วยฉันได้
พูดอะไรก็
เยี่ยม
เรียบร้อย
ไม่รู้ตายแล้วทำแบบ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
นี้ได้ไงวะ
ขอบคุณมากนะโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย นั่น
สะดุดนะพี่ตายแล้วตกใจหมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรจ๊ะ
อีเบนเล็บมึงขบ
ว้ายแล้วแกจะประจานฉันทำไมล่ะน้องแยมฉัน
นี่เดี๋ยว
น้องแยม
พี่ครูแช่มช้อย
โอ้ยงามไส้เรียกขบ
โอ้โห
เรียกขบน้องแยม
พี่ครูมาทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเรียกแม่ครูก็ได้จ้ะคนกันเองเรียกที่รักก็ได้นะจ๊ะ
โอ้โหที่รัก
ออกมาข้างนอกดีกว่า
รูปร่างหน้าโจกริมบึงแล้วไงมึงอะ
ราชันบอกแล้วใช่ไหมว่าพอเราตอนเด็กๆเนี่ยเราเข้ามาในห้องเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้เราโตแล้วเนี่ยเรามาเจอกัน2
ถูกต้อง
ต่อ 2เนี่ย มันไม่เหมาะ
ไม่ได้2 ต่อ 2มีนี่อีกหนึ่งตัว
มันไม่มี
เฮ้ยคน
นั่นแหละ
เขาไม่มีตัวตน
เขาไม่มีตัวตนนี่อยู่ด้วยกันจริงไหมเนี่ย
ตัวยุตัวแย่
นางโมโห
แต่ว่าฉันน่ะมีธุระอยากจะคุยด้วยไงจะพูดตรงๆดีไม่น่าฉันน่ะอยากได้เธอเป็นผัวแต่ฉันก็ไม่กล้าพูดนะสิฉันจะทำยังไงดี
ติดไปได้อ้วน
พี่ครู
ฉันเป็นผู้หญิง
พี่พูดว่าอะไรนะ
ฉันพูดไปแล้วเหรอ
อยากได้ราชันเป็นอะไรนะ
เป็นผัว ไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าพูดออกมาเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
ขอฉันพูดแบบเหตุผลนะ ถ้ารักแบบพี่น้องอะ
ใช่
ราชันรักได้
เออ
แต่ถ้าไปรักแบบนั้นเนี่ย จำไว้นะ มันเป็นไปไม่ได้และย่างก้าวออกจากห้องราชันไปซะ
ถูกต้อง
เห็นเธอแล้วนึกถึงเพลงนี้เลย
กลับไป
เพลงอะไร
หล่อๆมาดแมนแบบนี้
เฮ้ย
โอ้โหเพลงใหม่ด้วย
ขอบอกอีหยังแน่พี่
ยังไง
เพลงใหม่ด้วย
ตั้งแต่เห็นเธอก็พอเจ็บแต่ละแต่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 
โอ้โหเฮ้ย
กลับไป
แต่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไป
ขอเบอร์โทรแน่พอได้นัดอายมาแวะแต่ละแต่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 แค่อยากมีคน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ไป
ดูแลพอได้มา take care แต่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 
เฮ้ย
แต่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 ให้น้องเปิดใจสิตอบแทนอายด้วยแต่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 ด้วยใจที่
บอกให้กลับไป
เฮ้ย
มั่นคง ด้วยใจที่มั่นคง
จะอยู่ไม่หยุด ไม่หยุดยังไงโอ้ย ไอ้ โอ้โห สู้ด้วยกลับไปพี่ครู
ฉันว่าแล้วเชียวว่าพี่เนี่ยจะต้องไม่ชอบฉัน
ล้างมือล้างมือ
ก็ฉันบอกให้กลับไป
เอางี้ก็แล้วกันฉันขอจับมือและทุกอย่างจบเลยแค่จับมือ
เอาไง จับมือแล้วจบนะ
ใช่
อ่ะ
จับสิจับสิจับสิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พูดอย่างเงี้ยพี่ไม่สนเลยเลยจับสิพี่ไม่ต้องอ้อมมือ
เป็นไง โอ้โห เมียมาดม
ถ้าตาเตอให้พี่จับฟรีๆอันหนูไม่รอไม่ต้องกลัว
กลับไป
เฮ้ยเฮ้ย
รับรองเชื่อหนูมีสิ่งดี
ไป
อันหนูจะให้พี่จับฟรี
ขอให้กลับไป
เอาสิรับรองไม่
ล้างล้างล้าง
ไป
ล้างล้าง
เด้งดีเด้งดีเด้งดี หุ่นอย่างเงี้ยเด้งดีนักนะ
โอ้กลับไป
เฮ้ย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 
เด้งดีเชื่อไว้พี่จ้า
ช่วยด้วย
เฮ้ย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 
อย่านะ
โอ้โห
โอ๊ย
มึงล้มไม่ได้ดูเลย ดูไอ้มือปี
ก็ไม่ได้ตั้งหลักอะ
ดูไอ้มือปีดิไอ้งามไส้มองตาแทบถลน
ทำไม ดีนะหันทางนี้
ลิ้นปี่ปิ้นเลยมึงอะ
ตั้งนานไม่ ทำอะไรอยู่เนี่ยหน้าก็แทบถลอกเลยเอ้าแล้วฉันไปไหนแล้ว
ไปเร็ว ไปนู่นแล้ว เร็วๆทางนี้